BPkid's Official BPkid's Official สวัสดีจ้า วันนี้นะคะก็เป็นเรื่องสุดท้ายในหน่วยข้าวแล้วนะคะ เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของ อาหารที่ทำจากข้าวนั่นเองคุณครูเชื่อว่าเด็กๆจะต้องมีเมนูในใจเยอะแยะเลยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำความรู้จักนะคะกับคำว่า fried rice แปลว่าข้าวผัดนั่นเอง สะกดพร้อมๆกันนะคะ F R I E D R I C E fried rice แปลว่าข้าวผัดนะคะเด็กๆ สะกดอีกครั้งหนึ่งพร้อมๆกันนะคะ เห็นตัวอักษรอะไรขึ้นมาเด็กๆพูดตามได้เลยนะคะ F R I E D R I C E fried rice แปลว่าข้าวผัดนะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะเราไปดูกันสิคะว่าเมนูแรกที่คุณครูนำมาให้เด็กๆดูในวันนี้ก็คือ ข้าวมันไก่นั่นเอง โอ้โห ข้าวขาวน่ากินมีไก่แล้วก็มีน้ำจิ้มด้วยนะคะ ต่อไปนะคะเมนูที่2ก็คือ ข้าวผัดนะคะโรยหน้าด้วยหมูทอด โอ้โห น่ากินมากๆเลยล่ะค่ะเด็กๆ โอ้โห เมนูต่อไปนะคะ กุ้งตัวใหญ่มากเลย เมนูนี้คือข้าวต้มกุ้งนั่นเอง เด็กๆเคยทานแล้วใช่ไหมล่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาดูกันที่ข้าวเหนียวบ้างนะคะ อาหารที่ทำจากข้าวเหนียววันนี้นะคะ คุณครูนำข้าวเหนียวหมูมาให้เด็กๆได้ดูด้วยนะคะ ต่อไปก็คือ ข้าวต้มมดอะไม่ใช่ข้าวต้มมัดนะคะเด็กๆทำมาจากข้าวเหนียวนะคะ เป็นอาหารหวานนะคะ เป็นเมนูของหวานนั่นเอง ต่อไปนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าข้าวเหนียวปิ้งนะคะ หรือว่าข้าวเหนียวย่างก็จะมีไส้เผือกไส้มันไส้กล้วยเยอะแยะเลยนะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้ก็คือข้าวแตนนะคะ เขาก็ทำมาจากข้าวพองนะคะ โอ้มีขั้นตอนหลายอย่างมากเลย ต่อไปนะคะ เมนูต่อไปก็คือ ข้าวเหนียวมะม่วง โอ้โห มีไอติมประกอบมาด้วยนะคะเนี่ย เป็นเครื่องเคียงที่ดีมากๆเลย และนี่นะคะเด็กๆอาจจะสงสัยว่าหน้าตาไม่ได้เหมือนกับข้าวเลยนะคะ แต่จริงๆแล้วขนมจีนนะคะทำมาจากข้าว ใช่แล้วล่ะค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือสปาเกตตี้โอ้โห เด็กๆหลายๆคนน่าจะชอบทานกันมากๆเลยใช่ไหมคะ นี่ก็เหมือนกันนะคะทำมาจากข้าวนะคะ เส้นทำมาจากข้าวนะคะ ก็ เป็นเมนูนะคะที่สามารถทานแทนข้าวได้นะคะ สามารถทานทดแทนกันได้นะคะ เพราะว่าทำมาจากข้าวมาจากแป้งเหมือนกันนะคะ และยังมีอีกหลากหลายเมนูมากๆเลยล่ะค่ะเด็กๆ และวันนี้นะคะ คุณครูมีวิธีการทำเส้นขนมจีนมาให้เด็กๆได้ดูด้วย เด็กๆลองดูสิคะว่าอาหารที่ทำจากข้าว นอกจากเป็นเมนูอาหารที่เรานำข้าวมาทำจริงๆนะคะ แล้วการที่นำข้าวไปทำเป็นเส้นขนมจีน จะทำมาได้ยังไงนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆไปดูเลย ถ้าใครพร้อมแล้ว ส่งยิ้มหวานๆให้คุณครูหน่อยเร็ว โอ้โห ชื่นใจมากๆเลย งั้นเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าเส้นขนมจีนนะคะทำมาได้ยังไง มาจากไหนนะคะ ไปชมกันเลย ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราก็เตรียมแป้งข้าวเจ้านะคะ เด็กๆงงใช่ไหมล่ะ ไหนบอกว่าขนมจีนทำจากข้าว แป้งข้าวเจ้านี่แหละค่ะทำมาจากข้าวนะคะ ข้าวสารที่เป็นเม็ดๆนี่แหละค่ะ เขาก็จะนำส่วนที่เป็นหางข้าวนะคะ มาผ่านกระบวนการนะคะป่นจนเป็นละเอียดนะคะ แล้วก็ใส่ส่วนผสมเพิ่มเติมนิดหน่อยนะคะ จนกลายเป็นแป้งข้าวเจ้า แล้วนำมาทำเป็นเส้นขนมจีนอีกทีหนึ่งนะคะ เด็กๆเริ่มดูนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือ ผสมแป้งข้าวเจ้ากับน้ำนะคะ แล้วก็คนคนคนขยำขยำขยำนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ ค่อยๆเติมน้ำ เติมทีละนิดทีละนิดนะคะแล้วก็นวดต่อค่ะ นวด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  จนกลายเป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นแป้งเหนียวเหนียวแบบนี้นะคะเมื่อได้แป้งที่เราต้องการแล้วนะคะ อันนี้ก็คืออุปกรณ์นะคะ ที่จะนำมาช่วยในการรีดเส้นขนมจีนนะคะ เราก็ตักแป้งที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปตั้งน้ำให้เดือดนะคะ รอจนน้ำเดือดน้ำร้อนแล้วนะคะ ก็คนคนคนน้ำให้เป็นวงกลม จากนั้นก็นำ แป้งนะคะที่เราเตรียมไว้มากดลงไปเลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นเส้นไหลออกมาแบบนี้ โอ้โห แค่นี้เราก็ได้เส้นขนมจีนแล้ว ยอดเยี่ยมเลยใช่ไหมคะเด็กๆ เราก็รอจนเส้นขนมจีนนะคะ สุกแล้วก็ตักลงไปใส่ในน้ำเย็นนะคะ เมื่อตักใส่ในน้ำเย็นเสร็จแล้วเราก็จับให้เป็นก้อนนะคะ นี่พันพันพันกันนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย เราก็จะได้เส้นขนมจีนนะคะ ที่ทำเองได้ง่ายๆเลยละค่ะเด็กๆ เราจะได้เจอกันอีกเมื่อไหร่นะคะ รอติดตามชมนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ BPkid's Official อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้เราด้วยนะคะ